สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนวลพันธ์ aiyakool อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์อาทิตย์นี้นะคะ อาจจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราเจอกันก็ให้นักเรียนตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เรามาอยู่ในหัวข้อที่ 3 นะคะ การออกแบบการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายๆ คุณครูมีการ์ตูนสนุกๆมาให้น้องดูเพื่อทำความเข้าใจง่ายๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
โอ้ยลิปดาไปไหนกันนะจะได้เวลาเรียนอยู่แล้วเดี๋ยวก็สายหรอก อย่าบอกนะว่าโดดเรียน เฮ้ยหุ่นยนต์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โรงเรียนหนีด้วย
นี่ลิปดาเองนะ ตกใจวิ่งหนีกันทำไมเนี่ย แล้วคราวนี้ไงมามองลิปดากันอย่างกับมองตัวประหลาดแบบนี้ล่ะ
พวกเราต้องถามลิปดาต่างหากว่าทำไมแต่งตัวเป็นหุ่นยนต์มาแบบนี้เฮ้ยทำคนตกใจหมดเลย
ลิปดาต้องถามต่างหากว่าทำไมทุกคนถึงยังแต่งชุดนักเรียนธรรมดากันเนี่ย ก็วันนี้คุณครูบอกว่าจะทำกิจกรรมหุ่นยนต์กันนี่นา ลิปดาถึงใส่ชุดหุ่นยนต์มาไง โพล่านี่ไม่รู้อะไรบ้างเลย
ลิปดาที่คุณครูบอกว่ากิจกรรมหุ่นยนต์น่ะหมายถึงเรียนการเขียนคำสั่งให้หุ่นยนต์ทำงานอย่างง่ายต่างหากล่ะไม่ได้หมายความว่ามาเล่นเป็นหุ่นยนต์กันซะหน่อย
ไม่จริงนะ สงสัยโพล่าฟังผิดหรือเปล่า ไม่จริงใช่ไหมคะคุณครู
เรื่องจริงจ้ะกิจกรรมวันนี้ของเราก็คือเราจะมาลองดูกันว่าต้องออกคำสั่งยังไงถึงจะทำให้หุ่นยนต์ทำงานได้อย่างถูกต้อง อย่างที่เราต้องการจ้ะ
โธ่เด๋อเลยลิปดาอุตส่าห์แต่งตัวมาซะเต็มที่เลย
<laughs> ไม่เป็นไรนะจ๊ะลิปดาไหนๆลิปดาก็แต่งเป็นหุ่นยนต์มาแล้วงั้นเรามาเปลี่ยนกิจกรรมกันนิดหน่อยลิปดาจะได้แต่งมาไม่เสียเที่ยวดีไหมจ๊ะ
เย้ จริงเหรอคะคุณครู งั้นเราจะทำอะไรกันดีคะ
ครูก็จะให้ลิปดาเป็นหุ่นยนต์ให้เพื่อนๆสั่งงานลิปดายังไงล่ะจ๊ะเราก็จะได้เรียนรู้ว่าต้องเขียนโปรแกรมสั่งงานยังไงหุ่นยนต์ถึงจะทำงานอย่างถูกต้องตรงกับที่เราต้องการยังไงล่ะ
ฮะแสดงว่าลิปดาต้องมาทำตามคำสั่งของเพื่อนๆอย่างเดียวเลยเนี่ยเฮ้ย
เอาละจ้ะก่อนอื่นเนื่องจากลิปดาเป็นหุ่นยนต์เพราะฉะนั้นจะเคลื่อนไหวได้แค่ตามคำสั่งของเพื่อนเท่านั้นนะจ๊ะห้ามทำตามใจตัวเองเด็ดขาดจะได้รู้ว่าเพื่อนๆจะออกคำสั่งได้ถูกต้องอย่างที่ต้องการหรือไม่นะจ๊ะ
ปิ๊บปิ๊บรับทราบค่ะ ปิ๊บปิ๊บ
เอาละจ้ะ เป้าหมายก็คือ ออกคำสั่งให้หุ่นยนต์ลิปดา เดินจากช่องนี้ไปหยิบแครอทที่อีกช่องหนึ่ง เอาละกลุ่มแรกเริ่มได้จ้ะ
ครับ
ลิปดาตรงไปที่แครอทเลย
ลิปดาเดินไปแล้วเลี้ยว
หยิบแครอทสิแครอทนะ เห็นไหมล่ะจ๊ะนักเรียน ถ้าเอาแต่ออกคำสั่งโดยไม่ลำดับให้ชัดเจน หุ่นยนต์ก็จะทำตามคำสั่งไม่ถูกแบบนี้ละจ้ะ
เฮ้ยออกคำสั่งดีๆสิ แบบนี้ลิปดาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะ
งั้นกลุ่มต่อไปลองแก้ไขแล้วออกคำสั่งดูนะจ๊ะ
ค่ะ
ลิปดาเดินไปข้างหน้า2ช่อง
ลิปดาหันขวา
ลิปดาเดินไปข้างหน้าอีก1ช่อง เอ้าทำไมลิปดาไม่หยิบแครอทล่ะ แหม น่าเสียดายจัง อุตส่าห์ออกคำสั่งให้ลิปดาเดินถึงแครอทแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเวลาเราออกคำสั่งให้หุ่นยนต์ นอกจากจะต้องลำดับดีๆแล้ว เรายังต้องออกคำสั่งให้ละเอียดทุกขั้นตอนด้วยนะจ๊ะ เอาละมาลองดูซิว่า กลุ่มนี้ลืมออกคำสั่งอะไรไปกันนะ เอาละกลุ่มต่อไปมาลองดูสิจ๊ะ
ค่ะ
ลิปดาเดินไปข้างหน้า2ช่อง
ลิปดาหันขวาหันขวาเร็ว
ลิปดาเดินไปข้างหน้าอีก1ช่อง
ลิปดาก้มลงหยิบแครอทขึ้นมาเลย
เฮ้ยสำเร็จสักที ลิปดาจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ เนี่ยการเขียนโปรแกรมคือการเขียนลำดับขั้นตอนคำสั่งให้คอมพิวเตอร์หรือหุ่นยนต์ทำงาน ต้องลำดับคำสั่งให้ถูกต้องและก็ละเอียดทุกขั้นตอนนะ เพื่อนๆทุกคนเรื่องแค่นี้ก็ต้องให้ลิปดาบอก รู้ไหมข้างในชุดหุ่นยนต์เนี่ยร้อนขนาดไหน ถ้าออกคำสั่งดีๆตั้งแต่แรก ลิปดาก็จะไม่เหงื่อท่วมแบบนี้หรอก นี่การเขียนโปรแกรมหรือการเขียนโค้ดคือการเขียนลำดับขั้นตอนคำสั่งเพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานโดยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์จะต้องออกแบบคำสั่งและเรียงลำดับคำสั่งอย่างชัดเจนเรียกว่าการเขียนอัลกอริทึมสรุปแล้วข้อสำคัญในการเขียนโปรแกรมมี 3 ขั้นตอนคือ 1. ลำดับขั้นตอนคำสั่งให้ชัดเจน 2. ระบุคำสั่งให้ละเอียดชัดเจน 3. เรียงลำดับคำสั่งให้ถูกต้อง เพราะเราสมมติให้ลิปดาเป็นหุ่นยนต์แล้วก็เลยออกคำสั่งปากเปล่าได้ส่วนในการแสดงลำดับขั้นตอนเพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์หรือหุ่นยนต์ทำงานนั้นเราจะทำได้โดยการเขียนโปรแกรมหรือที่เรียกว่า coding ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าการเขียนโปรแกรมหรือการเขียนโค้ดให้คอมพิวเตอร์ทำงานจะต้องมีการสร้างลำดับของคำสั่งที่ชัดเจนและละเอียดทุกขั้นตอนนะจ๊ะ